ท่านผู้ใหญ่มีความคิดเห็นอย่างไรฮะเกี่ยวกับการจัดตั้งท่าทรายหรือว่าการจัดตั้งท่าทรายครั้งนี้มีผลกระทบกับ ผู้คนที่อยู่ในชุมชนอย่างไรครับ
สำหรับเปิดท่าทรายใหม่เนี่ย เป็นแนวความคิดของผมส่วนตัวแล้วนะครับ มีความคิดว่า ปัญหาเยอะมากครับปัญหาเยอะกว่ารายที่เราจะได้รับประโยชน์ที่จะได้รับครับหนึ่งแล้วครับการสัญจรไปมานะครับ ทรายจะ รถ10 ล้อรถ
ฮัลโหล
พ่วงหรือว่ารถบรรทุก
วันนี้
นะครับ
เงียบๆแต่ไม่เดี๋ยวผมจะอ่าน
ชาวบ้านเดือดร้อนแล้วก็ ที่สำคัญนะครับ
คำร้องเรียน
การ
ของ
ทำมาหากินตาม
พี่น้อง บ้านวาหาบ้านพัว
ธรรมชาติ ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ
บ้านสวย
การเปลี่ยนแปลง
ต่อนายก องค์การบริหาร
ก็จะเปลี่ยนไปนะครับแล้วก็
ต่อนายกเทศบาลตำบลบ้านเดื่อ
ชาวบ้านเดือดร้อนส่วนมากชาวบ้าน
รองนายกปลัด ประธานสภากำนันและผู้ใหญ่บ้าน
ผมก็อยู่กับชาวบ้านนะครับ
เทศบาลตำบลบ้านเดื่อ
ถ้าชาวบ้านเดือดร้อนผมก็เดือดร้อนนะครับในฐานะผมเป็นผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่11บ้านพวกกลางนะครับผมจึงมีความ
ครับ กับผม
ตั้งใจว่า
นายชูศักดิ์เทพศรีเมือง
อย่าง ไหนก็ตามนะครับที่เป็นความผาสุกของชาวบ้านนะครับ
ราษฎร หมู่ที่ 16 ตำบลบ้านเดื่อ
ผมพร้อมที่จะทำเพื่อพี่น้องนะครับ
อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย
ประโยชน์สุขของพี่น้องนี่ผมพร้อมทุกอย่างนะครับ
ได้ คณะ
นี่ครับ
พี่น้องก็ต้องห่วง เรื่องการดำเนินการลงท่าทรายนี่ ถ้าผมบอกได้เมื่อนั้นเอาห้องประชุมผมบอกว่าถ้า ผู้ประกอบการในเฮ็ดผิดบ่ได้รับอนุญาต เอาเนื้อมาดูอย่างนี้ผมสิแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมาย มีข่าวว่า อีกข่าวหนึ่งว่า ผู้ประกอบการเดี๋ยวนี้สิลากเนื้อลงมาแล้วสิทำการดูแล้ว ผมท้าเลยว่า ถ้าท่านอยากติดคุกกับมาเลย ผมบอกผมจะยุ่งเยอะทางเยอะใจกับพ่อแม่พี่น้องเขากับประธานสภากับสมาชิกทั้ง12ท่าน ในมติครั้งนี้ยื่นประชุมเมื่อนั้น สภาก็เห็นชอบพี่น้องผู้เสียได้ยินข่าวมาเนาะเพราะว่ามีเรื่องร้องเรียนอยู่นี ผมบอกว่าแห้งเด้อพี่น้องมันพวกเขา ว่าได้ ท่านใช้เจ้าพอเทศบ่ถูกต้อง มีพี่น้องท่านอื่นล่ะคือยังไม่ได้เดือดร้อนนายอำเภอ มาแค่นายกประธานสภา ผมจะนำเรื่องนี้กับกำนัน ขึ้นไปรายงานนายอำเภอให้ทราบแต่นี้ให้เจ้าของห้องคนคือกันว่าท่านเจ้าออกตั้งแต่ตำบลเลย ถ้าพ่อแห้งแล้วเขาเฮ็ดเป็นขั้นเป็นตอนฉะนั้นพี่น้องไม่ต้องกังวลว่าปีไหนปีไหนก็ลงมาได้ ถ้าพี่น้องบ่อนุญาต ตามใจผมเป็นนายกเทศมนตรีอยู่ดีผมสู่ อย่างสุดชีวิตด้วยกันเอาชีวิตสบายด้วยกันครับพี่น้องประชาชนเรา
การสู้กับตบมือแน่ๆล่ะ เอาขอบคุณหลายๆครับ
จะมีผู้นำสู่ลูกเดียว